ตีนาลีเสือ ผู้สูงศักดิ์สมสา ชาติแห่งองค์ราชา คติยาหมายตั้งเติมเต็มเต็งใจ กราบทูลลาพระบาทไทย องค์ราชราชัน ทั้งมารดาของฉันผู้ข้าแพงพันล้าน ราชการงานนี้ป่าไพลีที่มา สู่ ถึงเป็นเอียงก็ต้องสู่ศัตรูกาที่ผ่านมา ลงจากปางมอสา พร้อมไอ พ้นนิกร ยินเสียงกาเว้าวอน ได้หำฮอน เฮ้ยแต่น้ำ เจ้า ลูกๆกราบลานะเพคะเสด็จพ่อ